อ๋อ ก็คือมีบริการให้ทุกท่านนะครับ
เกียรติทุกท่าน มาบรรจบกับกรา สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้ขออนุญาตรัฐบาลไทยในขณะนั้น จึงล้มตายกันเป็นจำนวนผ่านข้ามแม่น้ำแคว มาเป็นสัญลักษณ์และณบัดนี้ ได้
นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเองนั้นก็รู้ เบิกโรงการแถลงข่าวในครั้งนี้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานสภา
พรรษานะครับและสมเด็จพระนางเจ้าสิรินี้ ต้องเรียนว่า
คือก็ขออนุญาตกราบเรียนครับว่า
ประมาณสักห้าร้อยนาย ส่วนกำลัง
เหลือผู้ยากไร้ ซึ่งไม่สามารถช่วยตัวเอง จากที่
มากมายหลายอย่างที่คนกาญจนบุรีภาคอื่นนะคะได้มีโอกาสนะคะมา
สัมผัสความร้อนของระเบิดด้วยกันนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ทดสอบของระเบิดให้ชมกันนะครับทางเรือบินนะครับ
ศูนย์ศูนย์ออกไปแล้วเมื่องวดก่อนค่ะ
ครับผมในการเป็น action show นะครับท่านทุกท่านจะได้เห็นว่า ในการแสดงแสงสีเสียงปกติแล้ว
ด้วยนะคะ